สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอดีตแข้งไร้ค่าสู่ดาวยิงสุดคมแห่งเบรนท์ฟอร์ดอิวาน โทนี่ย์ เพียงแค่การเข้ามาปีแรกของอิวาน โทนี่ย์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็สามารถระเบิดฟอร์มอันร้อนแรงได้แบบสุดๆเลยครับมีส่วนร่วมกับประตูของเบรนท์ฟอร์ดถึง 43 ประตูในทุกรายการนะครับแล้วก็ทำประตูในเกมลีกไปถึง 33 ประตูรวมในรอบเพลย์ออฟด้วยนะครับและเขาคนนี้เนี่ยทำไปอีก 10 แอสซิสต์ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับร่วมทำแอสซิสต์กับไบรอัน เอมูเอโบครับนักเตะตัวเก่งชาวฝรั่งเศสของเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยครับเรียกได้ว่า 2 คนนี้เนี่ยจัดกันไป 20 แอสซิสต์แล้วนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาและโทนี่คนนี้ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ The Championship ได้ด้วยครับในช่วงของเดือนตุลาคม 2020 ที่ผ่านมาจากผลงานการยิง 8 ประตูใน 6 เกมในช่วงเดือนนั้นนะครับและการคว้ารางวัลดาวซัลโวของเขาคนนี้ครับสามารถทำลายสถิติเดิมของเกลนเมอร์เล่ที่ 30 ประตูซึ่งเกลนเมอร์เล่ตอนนั้นเนี่ยอยู่กับคริสตัลพาเลสนั่นเองครับในปีของ 2013 นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นการเสริมทัพที่สุดยอดของโทมัสแฟรงค์อย่างมากครับเพราะว่าโทนี่เนี่ยช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งในรอบ 74 ปีเลยทีเดียวซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเคยได้เพลย์ออฟมาแล้ว 2 ครั้งย้อนกลับไปในปี 2014 ถึง 2015 ครับยุคของมาร์ควาเบอร์ตันนะครับตอนนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจบที่ 5 ของตารางแต่ว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยไปแพ้ต่อมิดเดิลสโบรไป 5-1 แม้ว่าปีนั้นครับอันเดรเกรย์เนี่ยยิงไปถึง 17 ประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีครับส่วนหนที่ 2 ครับก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 ถึง 2020 ในยุคของโทมัสแฟรงค์คนนี้นั่นแหละครับผมโทมัสแฟรงค์นั้นมาทำให้ทีมกริฟฟินพาร์คของเบรนท์ฟอร์ดทีมนั้นครึกครื้นอีกครั้งหนึ่งเขาพาทีมจบที่ 3 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนั้นครับแต่ว่าน่าเสียดายเนี่ยในรอบชิงในรอบเพลย์ออฟนั้นแพ้ต่อฟูลแลมไป 2-1 อย่างน่าเสียดายครับแม้ว่าออลลี่วัตกินเนี่ยก็น่าจะเก่งของเบรนท์ฟอร์ดในตอนนั้นซัดไปถึง 26 ประตูแต่ว่าก็ช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้ครับ โดยในฤดูกาลต่อมาครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เนี่ยเสียนั่นกับโอลิวัตกินไปให้กับแอสตันวิลล่าซาอิดเบลามาให้กับเวสต์แฮมทำให้ตอนนั้นครับแฟนบอลก็เลยรู้สึกว่าทำไมถึงปล่อยตัวหลักแบบนี้ออกไปแต่ท้ายที่สุดครับโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ไปดึงอิวาน โทนี่ย์ครับนักเตะ no name สุดๆมาเลยครับจากในศึกของลีกวันนะครับผมแต่ว่าท้ายที่สุดเลยครับโทมัสแฟรงค์ก็คิดถูกและอิวาน โทนี่ย์คนนี้ก็ทำให้เบรนท์ฟอร์ดทีมนี้ทำผลงานได้อย่างดีในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบลงไปและวันนี้ผมจะพามารู้จักกับอิวานเบนจามินเอริยาโทนี่คนนี้ครับเขาเกิดเมื่อ 16 มีนาคมในปี 1996 ครับปัจจุบันอายุ 25 ปี เกิดที่นอร์ทแฮมป์ตันที่ประเทศอังกฤษครับเขาเป็นกองหน้าที่รูปร่างดีถึง 185 เซนติเมตรนะครับโดยครอบครัวของเขาเนี่ยมีเชื้อสายของจาเมกาอยู่ด้วยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2021 ที่ผ่านมาครับทางทีมชาติจาเมกาเนี่ยเรียกตัวทางด้านของอิวาน โทนี่ย์คนนี้ไปติดทีมชาติด้วยแต่ว่าเขาเนี่ยปฏิเสธไปเพราะยังหวังว่ายังมีโอกาสที่อาจจะติดทีมชาติอังกฤษก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมย้อนกลับไปในวัยเด็กของโทนี่ครับเขาเข้าไปสู่อะคาเดมี่ของนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์เนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ 10 ขวบแล้วก็ฝึกปรือฝีเท้าอยู่กับนอร์ทแฮมป์ตันไปถึงอายุ 16 ปีครับจากนั้นเนี่ยก็ถูกไอเดียบูธลอยนะครับดึงตัวเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของนอร์ทแฮมป์ตันและเขาเนี่ยก็เรียนรู้ประสบการณ์มากมายกับสุดยอดกองหน้าของทีมอย่างอาเดบาโยอาคินเฟนวาซึ่งฤดูกาลนั้นเนี่ยอาคินเฟนวาทัดไปถึง 17 ประตูให้กับนอร์ทแฮมป์ตันเลยทีเดียวโดยโทนี่ครับก็พยายามฝึกฝนตามที่โค้ชและก็อาคินเฟนวานั้นสอนจนเขาได้รับโอกาสการลงสนามและก็ทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงสนามชุดใหญ่ให้กับทีมด้วยในวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นและก็เกมนะครับที่ลงเนี่ยก็คือเกมที่เสมอกับแบรดฟอร์ดไป 3-3 และวันต่อมาครับเขากลับไปเล่นกับทีมเยาวชนของนอร์ทแฮมป์ตันแล้วก็ยิงใส่ยอร์กซิตี้คนเดียว 4 ประตูในเกม FA Youth Cup เลยทีเดียวนะครับและพอปีต่อมาครับด้านของนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับอันเดรบูธลอยเนี่ยถูกปลดไปในช่วงของธันวาคมแล้วก็เป็นแอนดี้คิงมาคุมทัพแบบแป๊บหนึ่งครับและก็เป็นคีสไวเดอร์ครับมาคุมทัพต่อนั่นเองครับแต่ว่าในฤดูกาลนั้นเองเนี่ยทางด้านของอาคินเฟนวายนั้นถูกปล่อยออกไปอยู่กับจิลลิงแฮมครับทำให้อิวาน โทนี่ย์คนนี้ได้รับโอกาสการลงสนามมากยิ่งขึ้นครับก็ทำไป 3 ประตูให้กับทีมชุดใหญ่จากการลง 13 เกมและ 1 ใน 3 ประตูนั้นมาจากการยิงลูกจักรยานอากาศสุดสวยได้อีกด้วยนะครับผมต้องบอกว่าแหมเป็นอะไรที่ฮือฮาเป็นอย่างมากและโทนี่คนนี้ครับกลายเป็นดาวเด่นของทีมอย่างรวดเร็วเขายิงทั้งหมดไป 13 ประตูจากการลงเล่น 60 เกมด้วยเพียงแค่ 19 ปีในการอยู่กับนอร์ทแฮมป์ตันเท่านั้นและผลงานที่ดีแบบนี้ครับไม่แปลกใจครับทำไมทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างนิวคาสเซิลต้องการตัวเขาไปครับสุดท้ายครับอิวาน โทนี่ย์เนี่ยก้าวกระโดดอย่างมากครับจากนอร์ทแฮมป์ตันในลีกล่างเลยนะครับกระโดดขึ้นไปสู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมงานกับสตีฟแมคคาเรนในช่วงของซัมเมอร์ 2015 ถูกดึงตัวไปด้วยค่าตัว 500,000 ปอนด์พร้อมกับใส่เสื้อหมายเลข 36 ของนิวคาสเซิลในตอนนั้นครับซึ่งทางด้านของอิวาน โทนี่ย์ครับย้ายมาพร้อมกับไวนารุมจาก PSV อเล็กซานดรามิโตวิชจากอันเดอร์เลชซันเซลเอมเบมบ้าจากอันเดอร์เลชรวมไปถึงฟลอริองโตแวงจากโอลิมปิกมาร์เซยอีกด้วยนะครับแต่การที่มาที่นิวคาสเซิลนี้มันเหมือนเป็นก้าวกระโดดมากเกินไปของอิวาน โทนี่ย์คนนี้ครับเขาเจอกับฝันร้ายในที่แห่งนี้ครับลงไปเพียงแค่ 4 เกมและก็เป็นสำรองทั้งหมดทั้ง 4 เกมนะครับ2 เกมพรีเมียร์ลีกและก็ 2 เกมในคาราบาวครับแถมในช่วงที่มาได้แป๊บเดียวไม่กี่เดือนนะครับซ้อมกันที่อยู่ครับเขาก็มีหวังว่าเอ้ยอาจจะได้ทีมชุดใหญ่ไหมแต่สุดท้ายคิดผิดครับสตีฟแมคคาเรนเนี่ยปล่อยเขาให้กับบาร์สลีย์ไปยืมตัวนะครับผมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและก็กลับมาในช่วงของมกราคม 2016 สุดท้ายครับลงเล่นแป๊บหนึ่งได้รับมีโอกาสลงสนามลงเกมทีมเยาวชนบ้างลงชุดใหญ่บ้างเล็กๆน้อยๆสุดท้ายถูกปล่อยไปอีกครั้งครับจนหมดฤดูกาลไป แถมการกลับมาในคราวนี้ครับนิวคาสเซิลของเขานั้นตกชั้นไปอีกนะถึงแม้ว่าราฟาเอลเบนิเตสนั้นจะเข้ามาคุมทัพแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับว่าราฟาเนี่ยมาในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วช่วยนิวคาสเซิลทีมนี้ไม่ได้แต่ผลงานของอิวาน โทนี่ย์คนนี้ครับในการเล่นกับบาสลีย์เนี่ยก็มีประตูเกิดขึ้นครับ21 เกมทำไป2ประตูนั่นเองครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบาสลีย์อยู่ในลีกวันนะครับ และพอปีต่อมากับราฟาเนี่ยก็ปล่อยอิวาน โทนี่ย์คนนี้ออกไปยืมตัวแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปนะครับถูกปล่อยไปที่ชิลส์เบอรี่ทราวครับครึ่งซีซั่นเขายิงไป7ประตูจากการลงเล่นไป26เกมจากนั้นก็ถูกปล่อยยืมที่สกันทรอปนะครับถูกปล่อยยืมไป2รอบยิงไป15ประตูจากการลงเล่นไป35เกมแล้วก็ไปอยู่กับวีแกนในช่วงของ17ถึง28อีกครึ่งฤดูกาลโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอิวาน โทนี่ย์เนี่ยวนเวียนอยู่ในลีกวันมาโดยตลอดครับไม่เคยขึ้นไปลีกสูงมากกว่านี้เลยครับและเขาคนนี้เนี่ยที่สำคัญคือไม่เคยอยู่ในสายตาของนิวคาสเซิลเลยอีกต่างหากนะครับนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยลงสนามในช่วงท้ายเกมที่เจอกับเชลซีเมื่อปี 2015 เท่านั้นนั่นคือโอกาสสุดท้ายที่เขาลงกับนิวคาสเซิลและสุดท้ายครับอิวาน โทนี่ย์ยุติเส้นทางของเขากับนิวคาสเซิล และสุดท้ายครับเขาย้ายไปสู่ปีเตอร์โบโรในปี 2018 ในที่สุดนะครับซึ่งทางแบร์รี่ฟรายครับผู้ในการกีฬาของปีเตอร์โบโรเนี่ยก็ได้บอกกับ BBC เลยนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยแล้วก็ทีมแมวมองของปีเตอร์โบโรเนี่ยตามดูอิวาน โทนี่ย์มาตั้งแต่สคันทอปและก็วีแกนแล้วนะครับก็ชื่นชอบนักเตะคนนี้เป็นอย่างมากและทางสโมสรปีเตอร์โบโรเองเนี่ยก็สอบถามไปยังนิวคาสเซิลว่านักเตะคนนี้ค่าตัวเท่าไหร่แต่ทางนั้นเนี่ยก็อยากปล่อยยืมมากกว่าและสุดท้ายเนี่ยทางด้านของปีเตอร์โบโรก็ปิดดีลทางด้านของอิวาน โทนี่ย์มาได้ในที่สุดนะครับซึ่งจากการที่ดูฟอร์มของโทนี่มาหลายปีครับเขาก็เห็นว่านักเตะคนนี้ก็จริงๆก็ฝีเท้าดีแต่ถูกปล่อยมาตลอดเลยเหมือนกับเป็นนักเตะไร้บ้านอยู่เลยครับเพราะว่าอยู่ทีมไหนก็ได้แค่ยืมไม่ย้ายขาดสักทีนึงและทางด้านของปีเตอร์โบโรทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ปั้นนักเตะได้ดีหลากหลายคนด้วยเหมือนกันนะครับปั้นอาซัมบาลองกาย้ายไปฟอเรสต์ขายได้ตั้ง8ล้านเดอะไวท์เกลก็ฟอร์มดีครับย้ายไปพาเลสขายได้ต้อง 7.5 ล้านปอนด์และเขาก็เชื่อเลยครับว่าเขาจะสามารถปั้นอิวาน โทนี่ย์คนนี้ได้และก็มีการพูดคุยกันและอิวาน โทนี่ย์ก็โอเคครับเขาอยากได้รับโอกาสการลงสนามบ้างอยากเห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่คนที่สำคัญบ้างคือเมื่อเขาเห็นว่าปีเตอร์โบโรเนี่ยต้องการซื้อขาดไม่ใช่เพียงแค่ยืมเขาก็ตกลงปลงใจมาอยู่กับปีเตอร์โบโรในที่สุดครับเขาย้ายมาสู่ถิ่นเวสตันโฮมสเตเดียมครับซึ่งเป็นรังเหย้าของปีเตอร์โบโรนั่นแหละครับเขากลายเป็นตัวหลักและก็ได้รับความรักที่อบอุ่นมากๆกับปีเตอร์โบโรทีมนี้และโทนี่ครับก็ไม่ทำให้ทางปีเตอร์โบโรต้องผิดหวังครับเขาสามารถซัดแฮตทริกได้ในเกม FA ครับที่เสมอกับแบรดฟอร์ดไป 4-4 และทำแฮตทริกไปทั้งสิ้นเนี่ย3ครั้งและทำไป49ประตูจากการลงไป94เกมตลอด2ฤดูกาลกับปีเตอร์โบโรเรียกได้ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจบสกอร์ได้อย่างสุดคมครับและในตอนนั้นครับในช่วงของตลาดซัมเมอร์เนี่ยหลังจากที่โทนี่นั้นฟอร์มโดดเด่นนะครับมีหลากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทัพไม่ว่าจะเป็นฟูลแลมหรือว่าจะเป็นเวสต์แฮมสเปอร์ก็อยากได้แต่ทีมเหล่านี้ครับ มองทางด้านของโทนี่คนนี้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับนักเตะจากลีกวันเขาก็มองเป็นตัวสำรองเป็นธรรมดาครับและโทนี่ก็คิดเลยครับว่าถ้าย้ายไปสเปอร์ก็โหรอแฮร์รี่เคนเจ็บและเคนจะเจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงแม้ว่าจะเจ็บบ่อยแต่คนอื่นเนี่ยก็อาจจะทดแทนที่ได้ซอนฮึนมินก็ยังมีอยู่หลายๆคนก็ยังมีอยู่เขาก็เลยไม่สนใจไปเวสต์แฮมก็เป็นสำรองไปฟูลแลมก็อาจจะตกชั้นลงมาอยู่ดีเขาก็คิดนะครับว่าไม่มีทีมไหนมองเขาเป็นตัวจริงเลยสุดท้ายเขาไม่ไปสักทีมเลยดีกว่าครับและก็มีหนึ่งทีมที่ติดต่อเข้ามาไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสุดท้ายเขาย้ายไปสู่เบรนท์ฟอร์ดครับซึ่งเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนั้นเนี่ย ทำผลงานได้ดีครับเกือบที่จะได้ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วแต่ว่าดันไปแพ้ในรอบเพลย์ออฟและสุดท้ายเลยครับทางด้านของอิวาน โทนี่ย์คนนี้ตัดสินใจย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดครับเพราะแต่ตอนนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดขายโอลิวัตกินไปให้กับแอสตันวิลล่าและเขาก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าย้ายมาเบรนท์ฟอร์ดนั้นเขาได้โอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนและเขาก็คิดไม่ผิด ทางด้านของโทนี่ครับย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอย่างที่ได้บอกไปครับซัดไป33ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของทีมได้สำเร็จและที่สำคัญครับสามารถพาเบรนท์ฟอร์ดทีมนี้กลับสู่ลีกสูงสุดของประเทศในรอบ 74 ปีได้เลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องมารอดูเลยครับว่าอิวาน โทนี่ย์กองหน้าสุดคมคนนี้ของเบรนท์ฟอร์ดนั้นจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนและจะมายิงนิวคาสเซิลทีมเก่าของเขาได้ไหมและถ้ายิงเข้าแล้วก็จะมีการระเบิดการดีใจหรือเปล่าเพราะเหมือนกับอัดอั้นเหมือนกันครับเขาเคยสัมภาษณ์กับเดอะการ์เดียนเหมือนกันนะครับว่าเขารู้สึกแย่มากๆที่ตอนอยู่กับนิวคาสเซิลนั้นเขาโดนมองว่าเป็นคนไร้ค่าเป็นแค่นักเตะอะไหล่ที่ถูกปล่อยยืมไปยืมมาเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเสียใจมากๆตอนที่ไปอยู่กับนิวคาสเซิลและลองคิดดูนะครับว่าถ้าเจอกับนิวคาสเซิลและยิงได้จะมีการแสดงอาการดีใจแบบไหนคิดเห็นยังไงอิวาน โทนี่ย์คนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นจะอยู่รอดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับอีกไม่กี่วันพรีเมียร์ลีกจะเปิดแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการแนะนำแข้งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้บอกเกี่ยวกับประวัติกันไปละกันนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของอดีตแข้งไร้ค่าสู่ดาวยิงสุดคมแห่งเบรนท์ฟอร์ดอิวาน โทนี่ย์เรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ